ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจชายผู้ซึ่งได้ทุกสิ่งบนโลกไว้ครอบครองเมื่อครั้งอดีตเจ้าแห่งโจรสลัดโกโรเจอร์ ประโยคหนึ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนตุยได้ทำให้ประชาชนทั่วทุกมุมโลกมุ่งหน้าสู่น่านน้ำทะเล
สมบัติของข้าน่ะเหรอ ถ้าอยากได้ข้าจะยกให้ ฮะ ก็ลองหาดูสิ ข้าได้หาทุกสิ่งบนโลกนี้ไว้ที่แห่งนั้นนั้นหมดแล้ว
จากนั้นโลกได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรสลัด ตอนที่หนึ่งรุ่งสางของการผจญภัย ที่นี้เป็นหมู่บ้านเมืองท่าเล็กๆย้อนกลับไปเมื่อประมาณหนึ่งปีก่อน จะมีเรือโจรสลัดเข้ามาจอดเทียบที่ท่าเรือนี้ ล้อมตะวันออกหมู่บ้าน
เฮ้ คิดจะทำอะไรน่ะ
สงบ
ลูฟี่
ฉันไม่ได้กึ่งจริงกึ่งเล่นนะ
มัง
จะบอกให้
กี้ดีลูฟี่เด็ก
จะแสดงหลักฐานให้ดูก็ได้
หนุ่มใน
ฮ่าฮ่าฮ่าก็ลองทำดูสิ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไร ลูฟี่จะเล่นอะไรสนุกสนุกอีกแล้วหรือ
เอ้ย จ้า
เจ้าบ้าเอ้ยทำอะไรของแกวะ
เจ็บเป็นบ้า
ยูฮูมาฉลองกัน ให้กับความบ้าของลูฟี่กับการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของเขา
ฮ่าฮ่าดื่มเอาดื่มว่า
เหล้าไม่พอก็เปลี่ยนเป็นเบียร์ซะ
ไอ้บ้านั่นเมียของฉัน
เฮ้ยเฮ้ยแย่งเหล้าแล้วมาทะเลาะกันเห็นแล้วทุเรศจริง
ฉันไม่กลัวเรื่องเจ็บตัวเลย แม้แต่สักนิด ฉะนั้นออกทะเลคราวหน้าพาฉันไปด้วยนะ ฉันอยากจะเป็นโจรสลัดน่ะฮ่าฮ่าฮ่าไม่เห็นเจ็บเลย
โกหกทำอะไรไม่เห็นเข้าท่าเลย อย่างเธอจะเป็นโจรสลัดได้เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าว่ายน้ำไม่เป็นถือเป็นจุดบอดของโจรสลัดนะ
ถึงว่ายน้ำไม่เป็น แต่ถ้าตกจากเรือก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอ ที่สำคัญเรื่องสู้ฉันแข็งแกร่งมากนะ เพราะฝึกฝนมาอย่างดีหมัดของฉันแข็งแกร่งเหมือนปืนเชียวนะ
ปืน ว้าว ขนาดนั้นเชียวเหรอ
พูดแบบนั้นหมายความว่ายังไง
เอ้ลูฟี่ต้าตังอารมณ์ไม่จอยนะ
มาสนุกกันดีกว่านะ
ใช่พระเจ้าหลับมันต้องสนุกเอาไว้
ทะเลอันกว้างขวางและใหญ่จะผจญภัยไปตามเกาะต่างๆเลย
อิสระเสรีเหนือสิ่งอื่นใด
ว้าว
พวกแกอย่าไปเป่าหูเรื่องมาบ้าเขานะ
ก็มันเป็นเรื่องจริงนี่ใช่ไหม
ไม่เห็นอะไรเลยนี่หัวหน้า พาไปสักครั้งจะเป็นไร
ก็ว่างั้นนะ
งั้นใครคนหนึ่งก็ต้องลงจากเรือเป็นการแลกเปลี่ยน
เรื่องมันจบแล้วกินเหล้าต่อกันดีกว่า
เราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ที่สำคัญคือเธอยังเด็กเกินไปนะ ไว้อายุสักสิบขวบ แล้วฉันจะลองคิดดูอีกทีนะ
แจงคูดขี้เหนียวขอบอกไว้ก่อนนะ ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ
แหมอย่าโมโหนะ เอากินผลไม้ก่อนสิ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมเรายังเด็กอยู่สนุกเป็นบ้า
สกปรกที่สุดเฮ้ยเหนื่อยใจ วันนี้อุตส่าห์ลงทุนจิ้มหน้าขอร้องเลยนะเนี่ย
ลูเฟ่ อยากให้เธอเข้าใจความรู้สึกของหัวหน้าสักนิดนึงก็ยังดีนะ
ร้องกับตันความรู้สึกของแชงคูดเหรอ
ใช่ แบบนั้นถึงจะเป็นหัวหน้าที่จะทำให้ลูกน้อง รวมกันเป็นหนึ่งได้ไงล่ะ เมื่อรู้ถึงความสนุกของการเป็นโจรสลัดในเส้นทางตรงกันข้าม ก็ย่อมรู้ซึ้งถึงความเปลี่ยนป่าเถื่อน เข้าใจไหมลูเฟ่ไม่ใช่ว่าเจ้าจะเหยียบซ้ำความรู้สึกของใครก็ได้ที่อยากจะเป็นโจรสลัดของเธอหรอกนะ
ไม่เข้าใจแชงคูดมีแต่จะดูถูกฉันและเห็นฉันเป็นตัวตลกเท่านั้น
อุ๊ยว่ายน้ำไม่เป็น
เห็นมะ
คุณกัปตันยังสนุกว่าเลยเหมือนเดิมนะคะ
อืมการหยอกเจ้านี่คือความสนุกของฉันน่ะ
ดูท่าจะสนุกจริงๆแฮะ
ลูฟี่เธอจะกินอะไรไหม
กิน ฉันขอกินแล้วจ่ายด้วยสมบัตินะ
อีกแล้วกินแล้วจ่ายด้วยสมบัติที่ว่าเธอแค่หลอกเขากินไปวันๆนะสิ
ไม่ใช่นะ ฉันจะเป็นโจรสลัดอย่างแน่นอน และถ้าเจอสมบัติ ฉันก็จะกลับมาจ่ายเงินเขาอีเอ้ย
Just follow หัวหมอนะ
แชงคูด
อร่อย
จะอยู่ที่หมู่บ้านนี้ต่อไปจนถึงเมื่อไหร่
นั่นสินะ ฉันเดินทางมาแล้วใช้หมู่บ้านนี้เป็นฐานก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว คิดไว้ว่าออกทะเลอีกสักครั้งอีกสองสามครั้ง จะไปจากหมู่บ้านโดยมุ่งไปทางเหนือ
อีกสองสามครั้งแล้วเหรอ จะได้ฝึกว่ายน้ำให้ได้ก่อนจนถึงวันนั้น
แบบนั้นน่ะ ดีแล้ว พยายามเข้าล่ะ
เฮ้ยแกะกะชะมัดเลย โอ้โห นี่หรือพวกโจรสลัด เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกหน้าตาแต่ละคนขี้ขลาดทั้งนั้นเลย พวกเราคือโจรภูเขา แต่ไม่ได้มาตรงนี้เพื่ออาละวาดร้านค้านี่หรอกนะ ช่วยซื้อเหล้าให้สักหน่อยสักสิบขวดได้ไหม
ขอโทษด้วยนะคะพอดีตอนนี้เหล้าหมดพอดีค่ะ
ว่าไงนะ อย่าทำเป็นเล่นตลกหน้า แล้วพวกที่โจรสลัดกินอยู่นะมันคืออะไร พากันกินน้ำอยู่หรือไง
คือว่าเหล้าที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้เอาออกมาขายทั้งหมดไปแล้วค่ะ
แย่จัง ดูเหมือนพวกฉันจะกินจนหมดร้านไปเลยแฮะ โทษทีนะ ถ้าไม่รังเกียจฉันให้ยังไม่ได้เปิดกินเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่แกคิดว่าข้าเป็นใครถึงได้มาทำกิริยาดูถูกข้าแบบนี้ เราแค่ขวดเดียวจะไปทำอะไรได้วะ
อ่าพื้นเปียกหมดเลย
ค่าหัวของฉันน่ะมีมูลค่าถึงเก้าล้านเบลีเชียวนะ เป็นนักโทษอันดับหนึ่ง ฆ่าคนโง่ๆอย่างแกมาแล้วทั้งหมดห้าสิบหกคนเฮ้ยเมื่อรู้แล้วทีหลังก็ระวังตัวหน่อย เดิมทีภูเขากับทะเลไม่มีทางได้ปะทะกันอยู่แล้วจริงไหม
โทษทีนะคุณมากิโนะ มีผ้าเช็ดพื้นไหม
เออ ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันทำเอง
ชอบเก็บกวาดแน่ และขณะนี้คงทำให้ยิ่งชอบได้นะ
แช่
ลาแล้วนะเจ้าพวกขี้ขลาด เราไม่มีก็ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วไปที่เมืองอื่นดีกว่า
ไม่เป็นอะไรนะคะคุณกัปตันบาดเจ็บหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา
บ้าสมน้ำหน้าหัวหน้าจริง
<laughs> โดนเล่นงานจนหมดสภาพเลย
กลับมายังหัวเราะกันอีกเนี่ย
เอ๋
แบบนั้นมันน่าอายไหมล่ะ ทำไมถึงไม่ยอมสู้ล่ะ ถึงพวกนั้นจะมากกว่า ดูแข็งแกร่งกว่า แต่โดนเขาทำ ถึงขนาดนี้ยังจะมาหัวเราะอีก ไม่เป็นลูกผู้ชายเลยเอาซะเลยเป็นเด็กโจรสลัดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ว่าจะไม่เข้าใจความรู้สึกเธอนะ แต่กับอีกแค่เหล้าคงไม่จำเป็นต้องถึงกับโมโหมั้ง เดี๋ยวสิลูฟี่
ไม่รู้ไม่ชี้ ฉันไม่สนพวกตัวหนอนอ่อนแอหรอก
ฮะ แขนยืดได้นี่มัน หรือว่า
นี่มันอะไรเนี่ย
ไม่มี ผลของมุกมุที่แย่งมาจากเรือศัตรูหายไปแล้ว ลูฟี่หรือว่าแกกินผลไม้นี้เข้าไป
อืม เป็นของหวานน่ะ แต่ไม่อร่อยเลย
ผลของมุกมูน่ะ เป็นสมบัติลับแห่งทะเลที่ชื่อเรียกอีกอย่างว่าผลปีศาจใครกินเข้าไปจะกลายเป็นมนุษย์ย่างและทำให้ร่างกายเป็นย่าง ไม่สามารถว่ายน้ำได้เป็นตลอดชีวิต
อ้าวไม่จริง
เจ้าบ้าเอ้ย หมอ
ร้านขายปลา
อีขอป้าหน่อยคุณพ่อค้าป้า
ลูกวินมูนี้ดูบังหักว่ามีความสุขแท้นะมูนี้คงสีเข้าไปคอยฝึกจนจะรัดพาออกทะเลอีกแล้วบ่ท่า
ตอนนี้ร่างกายฉันว่ายน้ำไม่ได้ตลอดชีวิตแล้วน่ะ แต่ไม่เป็นไร ถึงว่ายน้ำไม่ได้ตลอดชีวิต แต่ฉันก็จะเป็นโจรสลัดที่ไม่มีวันตายเลยตลอดชีวิตเช่นกัน กำกึ่งบ่มก็มาคูแล้วไปแกไปบนทุกอย่างไปเลยน่ะ แบบนี้ยังมีความรู้เข้าไปใหญ่เห็นไหม
แบบนั้นแล้วมันได้ยังขึงมากะ ก็คือมันเบิ่งบลาดีละ แล้วก็ดึงความสนใจทั้งคนทั้งหมู่บ้านอยู่ดอง แต่ว่ามันก็บ่ได้มีประโยชน์หยังหลายดอกก็มีแต่เฮ็ดให้ฮักกลายเป็นอย่างอยู่จริงหน่อย นี่นะบ่
ผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยคอยบอกเจ้าไปหลายทีหลายหนแล้วเด้อลูบี้อย่างเจ้านี่บ่มีทางเป็นโจรสลัดได้ดอกเด็ดขาดเป็นคือจุดด่างดำของหมู่บ้านเฮานี่ละบ่ฮีคือกันกับตันนั่นก็คือสิบ่เข้าใจ อยู่นิดหน่อยแต่ก็ช่างเหอะ จากนี้ไปอย่าได้ไปคบกับพวกนั้นอีกเด้อ
พวกคนกับตาเหล่าทะเลที่นาเล่ขวาจะกลับ คงจะเหงาไปพันใจเลยนะลูฟี่
ไม่เหงาเลยสักนิด ฉันยังไม่ยกโทษเรื่องตมือเขานั่นให้หรอก ฉันผิดหวังในตัวพวกแข่งโค้ชจริงๆนึกว่าจะเป็นตัวประหลัดที่เท่กว่านี้ซะอีก ตาสว่างแล้ว
เหรอ แต่สำหรับฉันน่ะคิดว่าการที่ถูกทำถึงขนาดนั้น แต่ยังหัวเราะได้สบายสบาย ดูเท่นะ
พวกมากิโนะไม่รู้อะไรนะสิลูกผู้ชายน่ะ ถึงเวลาลุยต้องลุย
เหรอ ฉันนี่ใช้ไม่ได้แท้
ใช่ ใช้ไม่ได้
Luca Mario.
อุ๊ย
เฮ้ยวันนี้พวกโจรสลัดไม่อยู่ ดูเงียบดีแล้วก็พอดีเป็นทางผ่านเลยแวะเข้ามาหน่อยนะอืม เฮ้ยโมมองอะไรอยู่เนี่ย พวกเราเป็นลูกค้านะ เอาเหล้ามาเถิบเซเซ เฮ้ยพูดแล้วก็เอาเหล้ามาสิฟะ
ผู้ใหญ่บ้านท้ายเย่แล้ว
เกิดหยังคือเนาะมากิโนะคือฮอตยัวทอดแน่นอรีบบาทนี้
ลูฟี่ค่ะ ถูกป้องจนภูเขาจับตัวไป
ตัวแกนี่น่าสนุกดีจริงๆวะ จริงด้วยดูเหมือนจะต่อยเด็กคงไม่มีผลนะ นี่ออกไปช่วยลูฟี่หน่อยสิ
แต่บ่ว่าเป็นต้นพวกเขานะ เดี๋ยวถูกฆ่าตายพอดีที่ต้องการดูเหมือนลูฟี่จะเป็นฝ่ายหาเรื่องเขาก่อนนะ
บ้าที่สุด ขอโทษฉันซะ ไอ้บ้าเอ๋ย
ฮะมนุษย์ยางงั้นเหรอ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูแปลกจริงนะแกเนี่ย
บัดซบฉันไม่ปล่อยแกแน่
ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว จับมันไปขายร้านโชว์งานวัดดีกว่า ดูท่าน่าจะขายราคาดีนะ
ย่า
เฮ้ยดื้อด้านจริงๆเลยนะแกเนี่ย เจ้าหนู เอ้ยคนเขากำลังกินเหล้าอารมณ์ดีๆ แกดันแส่มาหาเรื่องข้าก็ไม่ได้พูดจาถึงแกด้วยสัหน่อย
บอกแล้วไงให้แกขอโทษฉันซะไอ้ทุเรศ
โธ่ลูฟี่ไปขัดขืนพวกนั้นทำไมนะ
เอาเขาไปนะไอ้โจรงี่เง่า
ปล่อยเด็กผู้นั้นแน่เด้อนะ ขอร้องเด้อ ข้อยบ่ฮู้ว่าลูฟี่มันไปเฮ็ดอิหยังใส่พวกเจ้า แต่ว่าข้อยบ่คิดสู้กับพวกเจ้าโดนดอก ถ้าบ่เป็นการเสียมารยาท เดี๋ยวข้อยสิจ่ายเงินให้ก็ได้ แน่ปล่อยเด็กผู้นั้นให้แน่เด้อ
ผู้ใหญ่บ้าน
สมแล้วที่อายุแก่ถึงป่านนี้เข้าใจกฎระเบียบอะไรง่ายดี แต่ถึงก็เสียใจนะข้าไม่ปล่อยมันหรอก เพราะว่ามันทำให้ข้าโมโหมากๆเลย ถ้าไม่เล่นเด็กอย่างนี้ให้หนำใจแล้วก็ข้าไม่มีวันหายโมโหแน่
ไอ้ลิงภูเขาไฟผิดคือพวกแกนะ
ดีและที่ข้าไม่เปลี่ยนใจขายแกข้าจะฆ่าแกทิ้งซะตรงนี้แหละ
ลูฟี่
ขอร้องเด้ออย่าเว้นเขาไว้แน่แน่ที่ท่าเรือไม่เห็นมีใครมารับนึกว่าเกิดเรื่องอะไร พวกโจรภูเขาเจ้าเก่านี่เอง
คนเก่าด้าน
ลูฟี่ไหนว่าหมัดของเราแข็งแกร่งเหมือนปืนไง
หนวกหู
ฮะโจรสลัดยังอยู่ที่หมู่บ้านนี้อีกเหรอ คิดจะเก็บกวาดทำความสะอาดหมู่บ้านนี้ไปตลอดชีวิตเลยหรือไง
ข้าไม่สนหรอกนะว่าแกมาทำอะไร อะไรแต่รีบๆใส่หัวไปซะก่อนที่จะเจ็บตัวสักคืนเข้ามาใกล้กว่านี้ฉันพบแกที่แม่ แกไม่เข้าใจหรือไงว่า ว่าห้ามเข้าไปใกล้กว่านี้นะเดี๋ยวอสมองดาบสนี่เพื่อฟ้า
ชักปืนออกมาหมายถึงต้องเดิมพันด้วยชีวิตนะ
เฮ้ยพูดอะไรของแกวะ
หมอนั่นบอกว่าปืนไม่ได้มีไว้ขู่นะ เฮ้ย
อยากลองดีหรือไงวะ
อะไรกันพวกแกเล่นในวิธีขี้ขาดนี่หว่า
ขี้ขาดพูดจะอ่อนหัดจริงนะนึกว่าพวกเราเป็นพระผู้เมตตาหรือไง
ที่อยู่ต่อหน้าพวกแกนี่คือโจรสลัดนะ
โลหูเดิมทีเราไม่ได้คิดมีเรื่องกับพวกแกอยู่แล้วนี่
ฟังนะถึงฉันจะถูกเอาเหล้าฟาดหัวถูกเอาถ้วยชามฟาดหัวหรือว่าจะถูกพวกแกสบประมาทหรืออะไรยังไงก็ตามแต่ฉันไม่ถือสาพวกแกหรอกแต่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามฉันจะไม่อภัยให้กับคนที่มันทำให้เพื่อนฉันเจ็บหรอกนะ
ช่างพูด
ไม่ให้อภัยงั้นเหรอโจรสลัดที่วันๆลอยตุ๊บป่องอยู่ในกลางทะเลคิดว่าจะสู้โจรภูเขาได้งั้นเหรอหน้าหัวเราะเส้นดี จัดการฆ่าพวกมันหน้าโง่ให้หมดเลย
ย่า ตาย
ฉันจัดการเองแค่ฉันก็เหลือแลแล้ว
อ้า
ย่า อย่าหลงระเริงไปนักพวกโจรภูเขา
ถ้าอยากจะสู้กับพวกเราพวกแกต้องมาเป็นกองทัพเว้ย
โอ้
สุดยอด
เอ้ยเดี๋ยวสิฝ่ายที่เริ่มก่อนคือเจ้าหนูนะ
ไม่ว่าจะถนนไหนก็ไปรับค่าหัวได้ใช่ไหม
ชะ จงมาควันพางตาเจ้าหนูมานี่สิ
อ้าไอ้ทุเรศเอ้ยปล่อยฉันนะ
ลูฟี่เสร็จกันประมาทไปหน่อยแล้วทำยังไงดีล่ะเนี่ยทุกคน
จะมาตีโพตีพายทำไมล่ะหัวหน้าให้ทุกคนแยกกันตามหาเดี๋ยวก็เจอเองแหละ
จริงๆเลยนะหัวหน้านี่ <laughs> หนีรอดมาได้สบายสบายเอาละฉันพาแกมาในฐานะตัวประกันเท่านั้นตอนนี้หมดประโยชน์แล้ว คนที่ฆ่าแก
แกนั่นแหละไปตายซะ
เฮ้ลาขาดแล้วนะ
บ้าบ้าที่สุด
ฮ่าเจ้าหนูเอ้ย
พวกมันแค่ระดับสวัสดแต่ฉันกลับมันไม่ถูกเลยสักหมัดบ้าที่สุดบ้าจริง
ๆบ้าจริงๆ นายจำปวดโดนลังตอนนั้นไว้ โดนลังพันตัวแต่ไม่พูดบทอะไรเลยสักคำพวกขี้ข้าทั้งนั้นเลย
ข้าเห็นพวกที่ขี้ขลาดแบบนั้นทีไรมันรู้สึกหมั่นไส้ทุกทีกะจะฆ่าทิ้งแล้วด้วยนะตอนนั้นน่ะ
พวกโจรสลัดมันก็ดีแต่ท่าอะไรวะ
หยุดนะ
ฮะ
อย่ามาดูถูกพวกแชงคูดนะ พวกเขาไม่ใช่พวกขี้ขลาด
อยู่นะซูฟี่
ห้ามดูถูกพวกแชงคูดนะ
ย่า
ก็ก็เออเออเออ
เอ๊ะเย้
ไอ้นี่มันสัตว์ประหลาดบ้าอะไรกันเนี่ย
เว้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย แชงคูด
ไสหัวไปซะ ขอบใจมากนะลูฟี่ ฉันรู้เรื่องจากคุณมากิโนะหมดแล้ว เธอต่อสู้เพื่อพวกเรา ลูกผู้ชายเขาไม่ร้องหรอกนะ
แต่ว่าแชงคูดแขน
คุ้มแล้วล่ะ แขนแค่ข้างหนึ่งแลกกับที่เธอปลอดภัยน่ะ
เหตุผลที่แชงคูสไม่พาออกทะเล เพราะทะเลนั้นน่ากลัว และฉันยังอ่อนแอเกินไป ลูฟี่รู้ซึ้งถึงความยิ่งใหญ่ของชายที่ชื่อว่าแชงคูสดีที่สุด เขาคิดจากก้นบึ้งหัวใจว่าอยากจะเป็นแบบชายคนนี้ให้ได้สักวันหนึ่ง
จะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วจริงๆเหรอ
ฮึมเราอยู่ที่นี่มานานแล้ว ถึงเวลาต้องจากไปแล้ว คงเศร้าสิท่า
อืม ก็เศร้าอยู่เหมือนกันนะ แต่จะไม่บอกขอให้พาฉันไปด้วยหรอกนะ เพราะฉันตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นโจรสลัดด้วยตัวเอง
ถึงขอฉันก็ไม่พาเธอไปด้วยหรอกแด่น้ำหน้าอย่างเธอจะเป็นโจรสลัดได้เหรอ
ต้องได้สิ สักวันหนึ่งฉันจะต้องรวบรวมพรรคพวกที่เก่งไม่แพ้ทุกคนให้ได้ แล้วจะเป็นผู้ค้นพบสมบัติ ล้ำค่าอันดับหนึ่งของโลก ฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด
โห คิดจะก้าวข้ามพวกเราไปอีกหรือเนี่ย งั้น ฉันจะขอฝากหมวกใบนี้ไว้กับเธอนะ มันเป็นหมวกที่ฉันรักมากทีเดียว สักวันหนึ่งฉันจะต้องมารับคืนแน่นอน ขอให้เป็นโจรสลัดที่โดดเด่นให้ได้นะ
หมอนั่นโตขึ้นมาบ้างแล้วนะหัวหน้า
อืม เด็กนั่นเหมือนกับฉันตอนสมัยเด็กเปียบเลย ถอดสมอเรือขึ้น กางใบออกเดินทางได้
แล้วการผจญภัยของเด็กน้อยก็ได้เริ่มจากที่นี่หลังจากนี้อีกสิบปี สิบปีต่อมา
ในที่สุดก็ไปจนได้นะคะผู้ใหญ่ของเหงาน่ารู้
อายคักแท้คนบ้านเฮานี่ก็ยังอยากไปเป็นโจรสลัดอีกเนาะ
บ่ฮู้ว่าเลยว่าเจ้าเอาจริงนำเขาแท้
อืม วันนี้อากาศดีเหมาะออกเรือจริงๆเอ้าเจ้าของทะเลยามนี้โผล่มาแล้วหรือ เสียใจนะคู่ต่อสู้ ตอนนี้ไม่ใช่กระจอกนะ ลองเจอไม้ตายที่ฉันฝึกมาสิบปีหน่อยสิ มาปืนยาง รู้ถึงหรือยังละทีนี้เจ้าป่าเอ้ย อืม อันดับแรกต้องรวบรวมพรรคพวก อยากได้สักสิบคนนะ แล้วก็ธงโจรสลัด เอาล่ะ ลุยล่ะนะ ฉันจะต้องเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด
การรวบรวมพรรคพวกของเขายังมองไม่เห็นวี่แวว และเรือลำน้อยนี้ก็ลอยไปในกลางทะเลต่อไป การเดินทางอันยิ่งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว